ครั้งนี้เราจะคุยกันเรื่องฟุตบาท เสาไฟ สายไฟ คูน้ำ ต้นไม้ สิ่งต่างๆเหล่านี้หลักการเดียวกันเลยค่ะ อย่างที่คุณศักดิ์ชัยบุญมา อดีตรองผู้ว่ากรุงเทพ สมัยผู้ว่าอัศวิน แล้วก็เคยเป็นผอ.ของสำนักการโยธาบอกไว้ ถนนเป็นของใคร สิ่งเพิ่มถนนเหล่านี้ เจ้าของเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นว่ามีปัญหาฟุตบาท อิฐระเบิด ไม่มีทางเดิน สกปรก แตก แหลก เหยียบไม่ได้ คูน้ำข้างถนน น้ำเน่า น้ำล้น น้ำท่วม แจ้งกทมได้ค่ะ เสาไฟต่อให้เป็นของการไฟฟ้า มีสายสื่อสารที่อยู่บนเสาของการไฟฟ้า แต่ถ้าอยู่บนฟุตบาทที่ถนนเป็นของกทมแจ้งเจ้าของถนนค่ะ แต่ถ้าย้อนกลับไปปัญหาเดิม ไม่รู้ถนนของใคร ไม่เป็นไร แจ้งทุกอย่างไปได้ที่กทมค่ะ สิ่งเพิ่มของถนนในพื้นที่กรุงเทพตอนนี้ก็คือป้ายหาเสียงค่ะ ตามประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เวลาจะติดแผ่นป้าย ต้องคำนึงถึงระเบียบ สะอาด ปลอดภัย แข็งแรง มีทัศนียภาพและทัศนวิสัยที่ดี ไม่เกิดอันตรายแก่ประชาชน หรือต่อยานพาหนะ รวมทั้งไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของราชการหรือประชาชน แต่ถ้าจำง่ายๆก็คือ ติดอย่างไรไม่เป็นภาระและไม่เพิ่มปัญหาให้กับคนกรุงเทพค่ะ ทั้งหมดที่ไล่เรียงมาถ้าจำไม่ได้ปกติค่ะ ถ้าไม่รู้ว่าจะนำไปใช้อย่างไรปกติค่ะ แนะนำง่ายๆ ย้ำอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรบนถนน หรือสิ่งอื่นๆที่ประกอบอยู่บนถนน ไม่ต้องไปหาว่าอำนาจใคร แจ้งไปที่กทม แล้วกทมจะต้องทำหน้าที่นี้ให้คนกรุงเทพค่ะ